YouTube สวัสดีครับ วันนี้ผมเอา deck แปด Enforcer มาให้ทุกคนดูกันนะ แปด Enforcer คลิปนี้นะครับ ถ้าใครดูวันที่ลงน่าจะเป็น patch ใหม่แล้ว แต่มันยังเป็นของ patch เดิมอยู่ก็คือ สิบสองจุดสองสาม นะ แต่ว่าผมอยากเอามาให้ดูมาก เพราะว่า Enforcer เป็น deck ที่ผมพยายามจะเล่นหลายรอบนะครับ แต่รู้ว่า patch ที่แล้วมันเล่นยากมากๆ ก็เลยไม่ค่อยได้คลิปสักที จนนะครับเกมสุดท้ายของวันสุดท้ายที่เราจะได้เล่น patch นั้น ผมก็ได้คลิปนี้มาเป็นคลิปที่ผมเล่น Enforcer ได้ Emblem จากตัว Augment พอเราได้ Emblem มาเรา Snowball นะครับ ขึ้น หก Enforcer แปด Enforcer แล้วก็ไปเล่นตัว ห้า บาท สอง ดาว แล้วเราก็ได้ตัว Augment ที่เป็น Augment Jinx Y ก็คือ Augment Sister นะทำให้ Jinx เข้ามาอยู่ใน Enforcer หรือว่าเข้ามาอยู่ในกรมตำรวจนะครับ มันเป็นตาที่สนุกมากนะครับ แล้วก็เป็นตาที่เหมือนเราได้กลับไปดู Arcane อีกรอบหนึ่งนะ เหมือนแบบเป็นเนื้อเนื้อเรื่อง Arcane อีก multiverse หนึ่งอะไรเงี้ย ผมว่าธีมมันสนุกดี ก็เลยอยากเอามาให้ทุกคนดูจริงๆนะ ไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลย อยากเอามาให้ดูเพราะมันสนุกนะครับ ก็นั่นแหละครับ เพราะงั้นคลิปนี้จะไม่ได้พูดอะไรมากนะ ลายการเล่นทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว Enforcer มันง่ายมาก คือเอาทุกตัวที่ชื่อ Enforcer ลง ตัวที่ไม่ได้ชื่อ Enforcer ก็ไม่ต้องเอาลง มันแค่นั้นนะครับ เพราะงั้นวันนี้เราสั้นๆแล้วกันเนาะ ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub คอมเมนต์นะครับ ช่วยกันสู้กับอัลกอริทึมวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย โอเค ขอ Augment Augment ซินอีกครั้งหนึ่ง ผมจะลองไปเล่นหก Sentinel อีกรอบ แต่คนนั้นมันใส่เป็นคลิเวทใช่ไหม มันไม่ได้ใส่เป็น Archangel
Someone pew pew. This
On my way.
Branching out one two three โอ้โห ถ้าได้ซินนะ Enforcer Enforcer Emblem ไอเทม Y ใช่ไหม ไม่มีดุดเลือด
It's nearly time.
patch ใหม่มันเข้าพรุ่งนี้กี่โมงครับ เซิร์ฟไทยน่าจะเข้าตั้งแต่เช้าป่ะครับ แต่ว่าของ เอ็น เอ มันจะเข้าหกโมงเย็นประมาณนั้น ช่วงเย็นๆ Enforcer ผมเคยโดนหลอกไปอยู่ ไม่ work <laughs> แต่ผมจะไม่เคาะทิ้งนะ ไหนๆผมก็เป็น Diamond ศูนย์นะ ผมเล่นเอา content ดีกว่า patch นี้ไม่ไม่ได้มีความอยากเล่นเอา rank เท่าไหร่เลย เหนื่อยเกิน
งงเลย
แต่ Y ก็น่าจะเป็น unit Y คือสี่สี่คอร์สที่กากที่สุดปะตัวอะไรคือคอร์สสี่ที่กากที่สุดวะชัดไม่ใช่วะไม่ใช่ Y win rate ต่ำสุดคือคอกี้ <laughs> สี่จุดหกเก้า Y คือตัวสี่คอร์สสี่ที่ win rate สูงเกือบที่สุดแปลกอยู่ มันอยู่ที่ deck ที่มันใช้ได้แหละ นานๆทีมันจะได้ใช้ตัวมัน มันไม่เหมือนแบบการเล่น การเล่นนี่คือ ทุกคนใช้แล้ว win rate ดี วายคือ pick rate น้อย แล้ว win rate ดี ส่วนตัวผมเป็น Enforcer แปดนี่ติด top สี่ได้ง่ายเลย คือผมแค่ rank plat อืม Enforcer แปดมันก็ต้องมีตัวห้าบาทใช่ไหมก็มีเคทลิน แล้วแปด Enforcer ถามว่าติด top สี่ง่ายไหมก็ win rate มันก็คือ สี่จุดสองสอง นะครับ สี่จุดสองสอง แต่น้อยกว่า สี่ Enforcer นะ win rate สี่จุดหนึ่งหนึ่ง <laughs> win rate เยอะกว่า อ๋อไม่ได้แน่เลยวะมันหมุนช้าไป ถ้าได้ตัวนั้นจะดีมากผมจะได้หมัดน้ำแล้วก็ได้ Twisted Fate
Wanna go?
ตี Enforcer ไปเลยน่าจะดีกว่า
It's nearly time.
แอมเบซ่าหมายถึงอะไร ใช่ แอมเบซ่าก็เล่นในนี้ได้นะ มันได้ Quick Striker ก็ให้เกราะให้ทีม ให้เกราะให้ Enforcer เหมือนผมพูดเกี่ยวกับ deck นี้ไปแล้วในคลิป อ๋อ แต่ว่านั้นมันเป็นคลิป golden spatula ที่ผมยังไม่ได้ลง เดี๋ยวรอดูได้นะ เพราะ Golden Enforcer คือลายการเล่นมันเล่นเดียวกันแหละ แต่ว่า Enforcer ใน Golden เหมือนจะเก่งกว่า เห็นหลายคนบอกมา แต่ลายการเล่นเหมือนกัน ตัวมันเท่ากันไง หรือหมายถึงตะกี้ผมข้าม Ambessa เหรอ น่าจะยังไม่มาปะ สองเปอร์เซ็นต์ ไอเทมอย่างเยอะเลยวะ Y Ambessa Item แล้วก็เป็น Cupcake Item ศูนย์แท้ง ถ้าเผาเราใส่ให้ใคร รอลิส เลนนี่ได้ skill พอดี แต่ดีใส่เผาไป ดีคลอ คาวกลาด Overheal บลอนด์ for life <laughs> ไม่อยากได้เลย อาจจะต้องเอานี้ ไม่ได้ดีแต่ว่ามันไม่มีอะไรดีกว่านั้นนะ
Looks like trouble.
มันยังบั๊กอยู่เหรอวะ ขาดรอลิส ที่จริง Overheal ก็ไม่แย่มากสำหรับ เอ่อ Enforcer เพราะ Enforcer มันได้ตีเร็วจาก Augment มัน เอ้ย จาก Synergy มัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ Attack Speed ทุกครั้งที่ฆ่าตัว Mark ได้ Overheal ก็เหมือนมาเติม damage patch หน้ามันได้ buff ปะ Overheal ผมรู้สึกว่า patch นี้คนหยิบน้อยน้อย ไม่ค่อยเห็นเลย แต่ประเด็นคือเราไม่รู้ win rate เพราะว่ามันไม่มี win rate ให้ดู แต่รู้ win rate ก็คือตอนที่มันโดน buff นี่แหละว่าแบบถ้ามันโดน buff ก็แปลว่า win rate มันเยอะ เอ้ยมัน win rate มันน้อยเกิน แต่เหมือนจะไม่มีนะ จะไม่โดนอะไร ไม่โดนอะไรมันแปลแปลได้สองอย่างคือมันดีแล้วกับ มันไม่มีใครเล่นจน sample size ไม่พอ <laughs> Y สามสามหรอ อยากได้เหมือนกันนะ ผมอยากได้แบบนั้นบ้างอะทำไงอะคามิวหนึ่งดาวแบกได้ขนาดนี้ สมแล้วที่เป็นตัวสองบาทนะ มีใครสนใจแมดดี้ไหม อ๋อหมายถึงสี่ดาวที่กาก ผมมันเว้นเวลานานใช่ไหมหรือผมอ่านช้า เออ ไม่รู้ว่ะ แต่เอมเบซ่าผมก็ใช้มันอยู่นะ ไม่รู้มัน ไม่รู้มันกากขนาดไหนอ่ะ งั้นผมจะได้ใช้มันบ้างอยู่ เก็บไปด้วยคามิวอีกแล้วอีหยัง มัน Enforcer ไอเทมคัพเค้ก ส่วนใหญ่มันจะเป็นคัพเค้กวายเอมเบซ่า แต่ว่าจะเป็นจิงก็ได้ แต่ว่าคำว่าแตะเยอะเพราะไม่รู้จะเล่นอะไรนะครับ อ๋อ ถ้าเรามีไอเทมแท้งเรามาเล่นตัวนี้ได้ อีลาอีคำว่าแตะเยอะมาก เพราะว่า Enforcer มันปัญหาของ Enforcer มันไม่มีแท้งอ่ะ มันไม่มีแท้งด้วย Synergy มัน มันต้องไปใช้คนอื่นแท้ง แต่ว่า Synergy มันเป็น Synergy แท้งไง นึกออกไหม มันให้เลือดเว้ย Synergy มันเป็น Synergy แท้ง แต่ว่ามันไม่มี ไม่มีใครไปแท้งอ่ะเผลอๆผมใช้การเล่นแล้วเนี่ย เอาการเล่น Enforcer แปะแม่งเลยดีไหม จบจบ <laughs> ถ้าผมอัพเวลผมได้อะไรเพิ่ม ได้นูนูเพิ่ม โอ้แล้วผมจะไปสู้พ่อหนุ่มคนนี้ได้ยังไงวะนะ ผมสู้ไม่ได้หรอกแชทต่อให้ผมอัพเวลอ่ะ โอเคเราไม่เจอ <laughs> ลุ้นแค่ว่าเราเจอมันหรือเปล่า ไม่เจอก็ดีไป ฮอกมาหนึ่งดาว คอกเมาหนึ่งดาวเจอกับคามิลหนึ่งดาว สุดยอดตัวรีโล เอาแล้ว อย่าบอกนะ โอ้เกือบ <laughs> อย่าบอกมันจะมีปาฏิหาริย์นะ แมดดี้ยิงว่าวไปประมาณสามหมื่นนัด
I'm doing this my way.
รอลิสไม่อยู่ได้ปะ
How that taste?
คุณซูเคทลินมันตลกเกินอะดิอันนี้มันทำกุนซูได้เลยอะแต่ว่า <laughs> กุนซูเคทลินหก Enforcer เอมแปะเอมเบซ่าแล้วก็อาจจะเอาแทง Y and Jinx โอเค ขอต้อนรับ Jinx เข้าสู่ การเป็น Enforcer รอ Accurate Jinx ไม่ได้สปอยนะแชท <laughs> แต่ถ้าใครใครดู Arcane ก็คือจะรู้ว่ามันไม่ใช่นะ
Eureka! They'll never know what hit 'em.
โลสองดาวให้มันครบๆไปก่อนเลยรถจริงก็สู่กรมตำรวจ <laughs> Enforcer จริง ถ้าอยู่ใน Arcane นี่คือโคตร plot twist plot twist สุดๆ มันทำอะไรได้นะ ทุกครั้งที่ Y take down Jinx ได้ attack speed ทุกครั้งที่ Jinx take down Y ได้ สี่สิบ โบนัส attack damage ต้องการ Loris ถ้าได้ Loris ผมไปเอาคัพเค้กเลเวลเก้าได้ ผมอยาก roll อยู่เหมือนกันนะ roll หาสองดาวก่อนนะ จะได้ลอริสด้วย
Respect the Medardas.
ลอริสจะไม่มาจริงหรอ
Strike through progress.
มันไม่มาหรือว่าผมกดไม่โดนวะ
I'm trying to shoot you.
บุ้ม โอ้ไม่รอดอยู่ดี ผสมไอเทมไปเลยดีไหม ลัมโบ้ก็ฟังดูไม่ได้แย่ขนาดนั้น หรือมันแย่วะ ถ้าเลเวลเก้าเราตัวนี้ออกใช่ไหมแอมเบซ่าออก คัพเค้กลง คัพเค้กบวกแมดดี้ last chance แน่พอจะโดนเอาออก ทำตัวเป็นสองดาว เดี๋ยวรอดูก็ได้ว่าคัพเค้กมายังไง ถ้าลัมโบยังไม่สอง ซึ่งลัมโบน่าจะสองยากหรอก ก็อาจจะเปลี่ยนของลัมโบมาให้แอมเบซ่า เอาแอมเบซ่าไปแทง cash out แล้วเหรอ cash out เท่าไหร่อ่ะ แต่ cash out ดูจะไม่ได้ cash out เยอะปะ สองพี่น้อง สองพี่น้องกรมตำรวจ ผมพยายามเล่นทวิตยังไงก็ได้แค่ top สี่ มัน ยากอยู่ครับ คือผมว่าทวิตที่เป็น top หนึ่งต้องเป็นทวิต Bruiser หกจาก ไอ้ที่มีมุนโด Bruiser หกแทงให้ แต่ถ้าแบบเล่น Experiment ทวิตปกติ top สี่ก็ดีแล้วแหละ ก็ถือว่าเก่งละ จะลงหรือยังครับไปข้างนอกมาอ่าเดี๋ยวตานี้เสร็จน่าจะลงแล้วครับ ตาสุดท้าย มือปราบใจเกเรแต่ Commander ยังไม่มาไง ตอนนี้รอท่าน Commander อยู่ใช่ไหม ท่านนายพล ผมอยากได้ลอริสสองมากกว่าทวิตสองว่ะ ทวิตเฟสไม่มีดุดเลือด ทำของคัพเค้กไม่ก็ทำของเอมเบซ่า ผมว่าของเอมเบซ่าดีกว่า เพราะเอมเบซ่ามันสองอ่ะตอนนี้ บุ่ม โอ้วายตายก่อน โอเควายตายก่อนแบบกำลังพุ่งไป <laughs> พุ่งไปไม่ทัน เออ ถ้าเก็บนี่สองดาวสองตัวแล้วแอมเบซ่า ไปแล้ว วาย วายตัวล้วง อันนี้ก็รอไอคูเลตเหมือนกันปะ วายตัวล้วง รอไอคูเลตวาย มันมีกันตันปะไม่มี
Let's get cracked.
มุนโดตายได้ยังเพื่อน วายเหลืออีกชีวิตปะใช่ไหมยังเหลืออีกชีวิตนึงใช่ปะโอเค คอมมานเดอร์แต่ท่านคอมมานเดอร์อยู่กับ ซันไฟอะดิไม่อยากได้ซันไฟอะ ท่านคอมมานเดอร์ซันไฟก็ได้ถือว่าได้เลือดเพิ่ม ข้ามปูลอลิสไปแล้วจริงเหรอ
Going somewhere?
อ้าวเหรอผมข้ามไปเหรอโถ่เอ้ย หายไม่ได้
Put a dent in 'em. Right where I want.
แอมเบซ่าไปล้วงแล้ว สองซันไฟ
Remove the strong and watch the weak crumble.
Imagine us here.
You cannot outrun your crimes.
Revved up.
เดี๋ยวถ้าจิ้งสองดาวขายอัมเบซ่า แล้วพิทไฟเตอร์ลงใช่ไหมเอาของให้จริงอาจจะโชจินจิง เพราะว่าโชจินจิงเก่งกว่าเก่งกว่าคัพเค้กในพี่น้อง Enforcer เซวิก้า คัพเค้ก อ๋อมันห้าบาทสองดาวสองตัวไอ้ยมันห้าบาทสองดาว
The heart of Piltover is Track.
เผา เผามันสั้นอ่ะ โอเคคัพเค้กยิงให้ถึง มันยิงยังไงให้ถึง hammer วะ มันไม่ถึง hammer อ่ะ เดี๋ยวผมลุ้นแค่จิงสองดาวอะไรเทมจริง จิงบวกวาย ทุกครั้งต้องมาเจอ Black Rose ปิดท้ายตลอดสินะแชท
Target in sight.
มันคือ Kill Streak ปะ หมอ Magic Expert ทำยังไงถึงจะสู้ Black Rose ตัวร้ายได้ แมงมุมมันไม่ได้ตันเหมือนรอบที่แล้ว
Right.
อ้าวได้ตัน โอ้โห มันโดดมาถึงนี่เลยเหรอ โอเค ถ้ามี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Enforcer น่าจะรอด เดี๋ยวรอ Enforcer มา เปลี่ยนของเข้ามิวให้เซวิก้ายังได้เลยใช่ไหมตอนนี้
Pay attention.
วายเหลืออีกชีวิตหนึ่งสวย สวย ต้องให้พี่น้องช่วย
Never having to say I'm sorry.
เจส เลอ บอง
Surprised to see me?
โอ้แต่เงินมันเยอะวะ
Friends just get in the way.
มันขึ้นสิบแน่เลย
Surprised to see me? I'm doing this my way.
ฆ่าตัวนี้ก่อนค่อนข้างสำคัญ
Going somewhere?
อีกชีวิตหนึ่งสวยวายสองชีวิตช่วยได้เยอะเลย เดี๋ยวมันต้องการเจสต้องการเลอบอง
Gotta die sometime.
Strength through progress.
Oh,
ฆ่านูนูก่อน เซวิก้าไปล้วงเหรอ จริง Yes Trooper ในที่สุดผมก็มีคลิป Enforcer ใช้ ความพยายาม ผมพยายามมานานมาก โอเค ต้องขอบคุณสองพี่น้อง โอ้แล้วอันนี้เป็นก่อน buff Enforcer ด้วยใช่ปะแผ่นหน้ามัน buff ปะ